ให้ตาย ฉันได้กระป๋องที่เล็กที่สุดเลยอะ นี่มันของจริงใช่ไหมเนี่ย แต่ฉันโชคดีกว่าหน่อย ได้กระป๋องกลางๆ โอ้โห ส่วนฉันได้กระป๋องที่ใหญ่ที่สุดเลยอะ แถมตรงนี้ยังมีก๊อกน่ารักน่ารักด้วย งั้นฉันเริ่มก่อนนะ เพราะฉันได้ขวดที่เล็กที่สุด จะดื่มมันอย่างรวดเร็ว ถ้าฉันเปิดมันได้อะนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้แล้วถ้า ลองบีบดูล่ะ โอ้ เจ๋ง น้ำพุ่งแล้ว รับได้ แต่ว่ามีแค่สองหยดเอง เอาล่ะฉันดื่มหมดแล้วใครต่อ งั้นก็ฉันเอง การดื่มเป็นงานที่ง่ายที่สุด แต่ว่าต้องเปิดฝาก่อน ให้ตาย เรื่องแบบนี้เกิดกับฉันเท่านั้นแหละ จุกมันหลุดออกมาแล้วต้องเปิดกระป๋องแฟนต้าได้ยังไงอะ งั้นลองใช้ฟันดู จะได้หรือเปล่านะ ใช่ ดูเหมือนจะได้ผล พร้อมแล้ว ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ฟันที่แข็งแรง ตอนนี้ฉันจะดื่มแฟนต้า อืม อร่อยจังเลย โซฟีรออะไรอยู่ เธอดื่มได้แล้ว โอ้เย่เย่ ฉันมีกระป๋องใหญ่ยักษ์มาก และเจ๋งด้วยที่มีก๊อกแบบนี้ แต่ก่อนอื่นต้องหาสิ่งนั้นก่อน ใช่แล้วตอนนี้ฉันมีแก้ว โอ้แล้วเมื่อไหร่อ่ะ อีกนานแค่ไหน งั้นก็มาเป่าฟองสบู่กันก่อนแล้วกัน สวยจัง ยังไม่เสร็จอีกเหรอ งั้นช่างเธอมาเล่นต่อดีกว่า แล้วตอนนี้ให้ตาย แต่ว่าแฟนต้าไม่เต็มสักที งั้นต้องเปิดให้สุด เร็วเข้า โอ้ เหมือนฉันจะรุนแรงเกินไปอ่ะ อ๋อสาวๆระวังคลื่นแฟนต้าถล่ม ตอนนี้ฉันจะอุดรูเอง แบบนี้ ไม่รู้จะทนได้แค่ไหนนะ แต่ว่าแฟนต้าอร่อยมาก โอ้ เยี่ยมไปเลย แล้วมีอีกไหมอะ หมดแล้วเหรอ ฉันดื่มหมดแล้วจริงๆ เป็นไง ครั้งนี้สาวๆได้ไอศครีมแสนอร่อย ฉันเห็นว่าทีน่ามีความสุขสุดๆ เธอได้อันใหญ่มาก และแน่นอนแคนดี้ได้โคนธรรมดา เจ๋ง และโซฟีไม่โชคดีเท่าไหร่ ไอศครีมจิ๋วจนมองไม่เห็นแน่ โซฟีขี้แพ้ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ โซฟีฉันแนะนำให้เอาแว่นขยายออกไปเพราะแสงจากดวงอาทิตย์จะทำลายไอศครีมของเธอ โอ้ไม่นะมันหายต่อไปต่อหน้าต่อตาเราแล้ว โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับไอศครีมตรงนั้นของฉัน มันละลายหมดแล้วให้ตาย แต่ว่าก็ไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย ตอนนี้แคนดี้ตาเธอ ใช่แน่นอน ฉันอยากกินไอศครีมสุดๆฉันต้องการมันจริงๆตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนชุดเป็นเชฟและทำโคนที่สวยงามและอร่อยที่สุดให้ดู ตอนนี้เรามาเพิ่มวิปครีมกัน sprinkle หวานๆ และก็ป๊อกกี้ด้วย
Wow!
และช็อกโกแลตอีกชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้ว โอ้เจ๋งอ่ะ งั้นตอนนี้ก็มากินได้ หืมสตรอเบอรี่ และไอศครีมรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่สุดยอดไปเลย พวกเธอยังมองฉันอยู่อีกเหรอช่างเถอะ งั้นฉันเริ่มแล้วใช่ปะ โอ้ในที่สุด ฉันชอบไอศครีมมากๆและดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน มันอร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบมันมากๆ เธอกินไอศครีมได้ตลกจังเลยอะ โอ้โหแต่ว่าฉันว่ามันตลกกว่าเดิมสินะ สาวๆฉันติดนะช่วยด้วยเอาวัฟเฟิลที่ชั่วร้ายออกไป โอ้เธอเป็นไงฉันฉันหนาว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงแคนดี้เอาขวานไปนะเธอต้องจับเอาที่หน้าออกมา มันได้ผลนะ ขอขอบคุณนะ ว้าวนั่นมันมาร์ชเมลโล่เจ๋งโซฟีได้มาร์ชเมลโล่ขนาดธรรมดา และทิน่าได้มาร์ชเมลโล่เล็กจิ๋ว แต่ไม่ต้องเสียใจยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ต้องอย่างนี้สิแคนดี้ฉันไม่รู้เลยว่ามีมาร์ชเมลโล่ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วก็จะเริ่มฉัน มาร์ชเมลโล่เล็กจิ๋วขนาดนี้ไม่เกินแรงฉันหรอก เอาไม่นะมาร์ชเมลโล่อย่าหล่นไปไหนฉันจะจับ ได้ยังไงอะมันตกลงไปในถังขยะ แต่ไม่เป็นไรเจ้ามันออกมา โอ๊ยเลอะเทอะไปหมดแล้วอะมันทั้งเล็กแล้วก็สกปรกด้วยแต่ฉันมีไอเดีย ฉันจะทำความสะอาดมันด้วยผ้า จากนั้นก็แหนบ และที่สำคัญคือต้องแปรงให้สะอาด และขั้นตอนสุดท้ายฉีดน้ำล้างให้สะอาดมากเลย ดูนี่สิมันดูน่ากินกว่าเดิมซะอีกนะ อร่อย แล้วใครต่อ ฉันเองในที่สุดฉันก็ได้กินมาร์ชเมลโล่สักที แต่วิธีการกินก็คือต้องทำน่าสนใจมากยิ่งขึ้น วางมันลงไปในโกโก้ร้อน ใช่แล้วมันเป็นชิ้นใหญ่และก็ดูน่ากินมากขึ้นด้วย เอามันออกมาจากแก้วดูสิมันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันได้ผล งั้นตอนนี้ฉันต้องการแก้วที่ใหญ่กว่าเดิม สงสัยจังครั้งนี้จะได้ผลไหม โอ้โห มาร์ชเมลโล่รสโกโก้มันขนาดใหญ่กว่าเดิมสักนิดเนี่ย ต้องเอามันออกมาเลยเข้า สาวๆ ดูนี่สิ ฉันได้มาร์ชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วอะ ทั้งน่ารักและก็หนักมากด้วย โอ้ไม่ ไม่นะ เป็นไปได้ยังไง มาร์ชเมลโล่รสโกโก้ของฉัน มันกลับสู่ขนาดปกติแล้วอะ แต่ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดีแหละ หมดแล้ว แคนดี้เธอสามารถกินเจ้ายักษ์ของเธอได้ ในที่สุด มาร์ชเมลโล่นี่มันเจ๋งมากทั้งเด้งดึงและก็นุ่มนิ่ม แต่ว่าเล่นพอแล้วได้เวลากิน อืม อร่อยเกินบรรยาย พวกเธอหัวเราะอะไรกันน่ะ เอาไม่นะ เมคอัพของฉันและมาร์ชเมลโล่หมดเลย งั้นฉันจะเอามันกลับมา เป็นไง สวยเหมือนเดิม พวกเธอคิดว่าไงล่ะ แคนดี้ไม่อยากให้มันอารมณ์เสียนะแต่ โอ้ไม่นะ เมคอัพสุดสมบูรณ์แบบของฉันพังหมดเลย ทั้งหมดเป็นเพราะมาร์ชเมลโล่โง่ๆฉันไม่กินมันแล้ว แพนเค้กฉันชอบ แต่ฉันได้ชิ้นที่เล็กที่สุดในโลกเลยอะ แต่น้ำผึ้งขวดใหญ่มาก ส่วนฉันได้แพนเค้กปกติและก็น้ำผึ้งปกติด้วย ส่วนฉันได้แพนเค้กชิ้นใหญ่ แต่น้ำผึ้งขวดเล็กจิ๋วเลยอะ ได้ไงกัน สาวๆไม่ว่าใช่ไหมฉันจะเป็นคนแรกอะ งั้นก็เยี่ยมมาลองกันเลยราดน้ำผึ้งเล็กน้อยบนแพนเค้ก ฉันคิดว่าเท่านี้พอแล้ว อืมอะไร แล้วแพนเค้กของฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้มันอยู่ในนี่เอง งั้นมาลองแพนเค้กที่เล็กที่สุดกันเลย บอกตรงๆฉันไม่ได้รสชาติอะไรนอกจากน้ำผึ้งอะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี มันดีจนต้องเลียนิ้วเลย ตอนนี้มีน้ำผึ้งเยอะมากกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด แล้วใครต่อ ฉันฉันเอง เอาล่ะก่อนอื่นราดน้ำผึ้งบนแพนเค้กสักหน่อย โอ้น่ากินจังเลย ฉันคิดว่าเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า พอแล้วตอนนี้ก็มาลองกัน เฮ้ยทำไมไม่หลุดออกมา โอ้แปลกจังเลย ช่างเถอะงั้นกินแบบนี้ก็ได้ นี่มันอร่อยมากๆฉันรักแพนเค้ก สาวๆทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ นี่มันไม่เสร็จแล้วก็อร่อยกันบรรยาย โอ้ฉันเอาจานออกไปไม่ได้ฉันติดอะพอน้ำผึ้งทำไง โอ๊ยเหมือนจะหลุดแล้ว ข้ายังชั่วฉันไม่เอาหน้าเข้าใกล้จะตลอดชีวิตเลย ทีน่าตอนนี้เธอ ใช่ฉันเอง ตอนนี้มาเพลิดเพลินกับแพนเค้กแสนอร่อยกันเลย น้ำผึ้งขวดนี้ไม่เหมาะกับแพนเค้กชิ้นของฉันแต่ก็ช่างเถอะดีกว่าไม่มี งั้นก็เทลงไปเลย อะไรแค่นี้เองเหรอหมดแล้ว ช่างเถอะจะลองทำมันให้ทั่วแพนเค้กของฉันด้วยลูกกลิ้ง ทีนี้ก็มาลองกัน ได้เวลาแล้ว เอาแล้วจะกินได้ยังไงอะ จริงด้วย เอามาวางบนแท่งวางเค้กแล้วก็หมุนแบบนี้ ตอนนี้ก็ลองกินดูมันกินได้ง่ายเหมือนเดิมเลย เอ้ยระวังด้วยสิ สาวๆพวกเธอพูดถูกแพนเค้กมันอร่อยจริงๆและยิ่งกินกับน้ำผึ้งยิ่งอร่อยมากๆฉันกินหมดแล้ว แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นกันกลางและเล็ก เอาล่ะไมลี่ได้มาร์ชเมลโล่อันเล็กจิ๋วเดียว ส่วนโซฟีได้ขนาดกลางงั้นหมายความว่าเวนส์เดย์ โอ้ว้าว ใช่ฉันโชคดีจริงๆมาร์ชเมลโล่อันใหญ่ ไมลี่เธอเริ่มก่อน ก็ได้ก็ได้ฉันจะลองกินมาร์ชเมลโล่ที่จิ๋วที่สุดอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฉันจะไม่กินมันเฉยๆ แต่ฉันจะทำให้มันสุกยิ่งขึ้น ฉันทำโกโก้อันเล็กๆให้ตัวเองแล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปด้วย และฉันต้องใช้มือตุ๊กตาในการดื่มเพราะมันน่ารักมาก อืมกลิ่นหอมจัง นี่มันอร่อยจริงๆงั้นตาฉันได้ไหม ฉันรักมาร์ชเมลโล่มากๆแต่ฉันชอบมาร์ชเมลโล่ย่างมากกว่ามาร์ชเมลโล่ธรรมดา แต่ถ้าเราต้องการย่างมาร์ชเมลโล่ให้เสียบไม้ และจากนั้นก็เอาไปย่างด้วยมือไอรอนแมน เจ๋งมันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็กลิ่นหอมมาก มาลองกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันมากๆเลยตอนนี้เวนส์เดย์กินเจ้ายักษ์ได้แล้ว มือไอรอนแมนนั่นเหรอ ฉันเล่นกับสิ่งนั้นตั้งแต่สองขวบแล้ว ตอนนี้ฉันแสดงของเล่นผู้ใหญ่ให้พวกเธอดู เธอชอบเครื่องพ่นไฟนี้มะ คุณย่าให้ฉันมาในวันคริสต์มาสนะ ย่ารู้ว่าฉันชอบอะไร โอ้ใช่กลิ่นที่สุดยอดของมาร์ชเมลโล่ย่างหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ เอาล่ะฉันพร้อมลองแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าฉันชอบของหวานแบบนี้ได้ นี่มันอร่อยมากๆแต่ว่าสาวๆผมทรงใหม่เข้ากับพวกเธอดีนะ โอ้โห ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรบางอย่างที่เจ๋งมากมาฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าไมลี่ได้เล็กจิ๋ว โซฟีได้ขนาดกลาง ส่วนเวนส์เดย์ได้ชิ้นยักษ์ อีกแล้วทุกคนได้ดีกว่าฉันน่ะ ช่างเถอะงั้นก็มาลองกัน ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี อาจจะอร่อยของคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมน่ากินโอ้ หมากฝรั่งอยู่ที่ไหนอะ ฉันสูดมันเข้าไปจริงๆเหรอ โอ้มีบางอย่างอยู่ในลำคอ โอ้โห ฉันเป่าลูกโป่งได้ เจ๋งไปแล้วโอ้นี่ไงหมากฝรั่งของฉัน มันต้องมาลองกัน ไมลี่ มันแปลกมากนะ ใช่เห็นด้วยเลย ฉันไม่อยากมอง ฉันว่ามันลองหมากฝรั่งของตัวเองดีกว่า ฉันไม่ได้เคี้ยวฮับบ้าบับบ้ามานานแล้วอะจนลืมไปแล้วว่ามันอร่อยแค่ไหน สาวๆ ตอนนี้ฉันจะเป่าหมากฝรั่งลูกใหญ่ให้ดูนะ คอยดู หนึ่ง สอง สาม โอ้ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว เวนสเดย์เธอไปต่อได้ เอาล่ะ ฉันเคยเห็นหมากฝรั่งขนาดใหญ่ขนาดนี้แค่ในความฝันเท่านั้น ตอนนี้ก็มาลองชิมกัน โอ้ใช่ว่าอร่อยกว่าที่ฉันจินตนาการไว้สินะ ต้องกินให้หมดเลย หยุดไม่ได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะทำลายสถิติเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดให้ดู โอ้ ระวังด้วย มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ ฉันบอกแล้ว ต้องอย่างนี้สิ เวนส์เดย์ลูกโป่งเมื่อกี้มันเจ๋งมาก แต่ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งสีชมพูแสนอร่อย ฉันชอบนะ ไม่สำคัญเลยว่ามันอร่อยมาก จริงด้วย ฉันเห็นด้วยจริงๆ สงสัยจังพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ ขวดแปลกๆที่เราไม่รู้จักงั้นเหรอ ฉันคิดว่ามาเริ่มจากขวดที่เล็กที่สุดดีกว่า เอาล่ะโซฟีลองได้แล้ว ก็ได้ไม่มีปัญหาฉันจะลองดู หวังว่ามันจะกินได้นะ กินก็ไม่แย่ มีแค่สองสามหยดก็ไม่เลว อม ไม่ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มันเปรี้ยวปี๊ดเลย ทำไมฉันกลายเป็นสีเขียวอะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ฉันดื่มน้ำยามาตั้งแต่เด็กๆ พ่อของฉันชอบปรุงน้ำยาจนกระทั่งเขาเผาห้องทดลองของตัวเอง รสชาติแปลกๆ และผลคืออะไรนะ ทำไมพวกเธอตัวใหญ่ขนาดนี้กัน ฉันเป็นคนดื่มยาหรือเปล่า เวนส์เดย์ไม่ใช่เราที่ตัวใหญ่ แต่เธอตัวหดเล็กลงจนเหมือนแมลงสาบ โอ้ ติงมาแล้ว เวนส์เดย์เพื่อนของเธอเป็นยังไงบ้าง ใช่ เธอตัวเล็กมากจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่เพียงมีเพื่อนสนิทเท่านั้น แต่ยังเป็นรถส่วนตัวด้วย ติง แกต้องพาฉันไปทุกที่ในตอนที่ฉันยังตัวเล็กแบบนี้อยู่ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยไม่เห็นตลกเลย พวกเธอแค่อิจฉาฉัน ไมลี่ เธอยังมีน้ำยาขวดใหญ่รออยู่นะ การดื่มคงไม่ทำอะไรเธอหรอกมั้ง โอ้ใช่ เวนส์เดย์พูดถูก เราต้องลองแล้ว พูดจริงๆไม่อยากลองเลย อืม รสชาติสุดยอดมาก ฉันจะดื่มอีกมันอร่อย ไมลี่ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอมีหลายคนเนี่ย มีหลายคนเกินไปแล้ว อะไรกันเนี่ย เธอมีหลายคนมากเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี โอ้โห มันคืออมยิ้ม โซฟีเธอมีอมยิ้มเล็กจิ๋ว แล้วก็แมลงวันด้วย แล้วเวนส์เดย์มีอะไร โอ้หนอนผีเสื้อ น่าขยงแต่ว่าเวนส์เดย์ชอบอะไรแบบนี้ แล้วไมลี่ล่ะ แม่จ๋า อมยิ้มอันใหญ่กับงู น่ากลัว งั้นมาเริ่มกันที่โซฟี เธอได้น้อยที่สุด หวังว่ามันจะไม่น่ากลัวมากนะ มันเล็กมากจนฉันแทบมองไม่เห็นเลย ฉันจะกินทุกอย่างยกเว้นแมลงวันนะ เอาล่ะฉันทำได้ แค่นี้เอง ไม่เห็นน่ากลัว หมดแล้วเห็นปะ โอ้มีแมลงวันมันอยู่ในปากฉัน ยืยน่าขยแยงอะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาทำลายอมยิ้มกันก่อน โซฟี เอาของคนอื่นไปไม่ได้นะ มันคืออมยิ้มของฉัน โอ้ใช่ อร่อยมาก และฉันต้องทำอะไรบางอย่างกับหนอนผีเสื้อตัวนี้ พร้อมแล้ว มันกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามบินไปเลย เวนส์เดย์เธอน่ารักมากเลย ยิ้มอะไรกัน ไมลี่อมยิ้มรอเธออยู่นะ แต่ว่ามันน่ากลัวที่สุดเลยอะ โอ้ แต่ในทางกลับกันมันใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วยหมายความว่าฉันได้ขนมเยอะที่สุด อยากกินให้หมดเลยอะ แม้แต่งูก็ไม่สามารถหยุดฉันได้ ฉันเริ่มชินกับมันแล้ว ไมลี่เป็นฉันจะไม่ชินเลยนะ ไม่อย่างนั้นจะกินงูเข้าไปด้วยถ้าไม่สังเกตเห็นมันนะ ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ล่ะ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอจะกินอมยิ้มแบบนี้ไหม แต่ไมลี่กินหมดแล้ว หมดแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ แม่จ๋าฉันกินงูเข้าไป ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่กรีดร้อง เธอทำให้มันกลัวนะ มาหาฉันมาเจ้างู พวกนั้นไม่เข้าใจหรอกว่าแกสวยแค่ไหน ตอนนี้ฉันจะดูแลแกเอง เราจะเป็นเพื่อนกัน ฉันจะเรียกแกว่าซินดี้ เออ แม่บอกว่าเล่นคอมตอนเช้าเป็นเรื่องไม่ดี แต่ว่าต้องหยิบสมุดก่อน สวัสดีฉันคือเคท อะไรกันเนี่ย ผู้หญิงแปลกๆอยู่ในล็อกเกอร์ของฉัน แซคไปไหนแล้วอะ ฉันยังไม่ให้ของขวัญวันวาเลนไทน์เลยอะฉันต้องตามหาเธอ โอ้ ห้องน้ำผู้ชาย เป็นที่ที่ซ่อนที่ดีที่สุด เยี่ยม โอ้ไม่นะ เธอมาทำอะไรในห้องน้ำผู้ชายต้องรีบหนี แซค เฮ้ บางทีเธออาจเลิกตามแล้ว หรือว่าอยู่ในนี้นะ โอ้ โอ้ยเกิดอะไรขึ้น ถอดผ้าออก ฉันอยากเห็นหน้าหล่อๆของเขา สวัสดีฉันชื่อแซนดี้ เด็กหญิงที่รวยที่สุดในโรงเรียน ฉันไม่ต้องการเงิน เออ เออ ก็ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ ก็ได้เอาของขวัญมาให้ฉัน มันเจ๋งมากที่เราหากันจนเจอ งั้นมากินอาหารมื้อค่ำด้วยกันไหม ใช่แล้วนั่นสำหรับเธอ เออ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ฉันไม่อยากกินของน่ากลัวน่ากลัว ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ เออทำอะไรดีนะ ฉันหิวมากๆเลย โอ้จริงด้วยฉันเอาข้าวเที่ยงมา สลัดเก่าๆของฉัน อ๋อ แต่ฉันคิดว่ามันเก่าเกินไปอะ ไอเดีย ขอขอโทษทีนะ แต่ฉันไม่อยากรบกวนเลย ฉันต้องการไข่สักสองสามฟองอะ สามฟองนี่แหละเยี่ยม แต่ว่าจะไปทำที่ไหนดี โอ้ว้าว มีกระดาษฟอยล์ในถังขยะด้วย ฉันสามารถใช้มันเป็นกระทะได้ ตอกไข่ลงไป แล้วก็มาทำมันได้อากาศร้อนๆ แว่นขยายแบบนี้บวกกับอากาศร้อนๆ มันช่วยฉันได้แน่นอน สุดยอด อาหารกลางวันของฉันพร้อมแล้ว โอ้ร้อน ร้อนจังเลย ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ งั้นมาลองผลงานของฉันดีกว่า ว้าว อร่อยจัง ในที่สุดก็ได้เวลาของอาหารกลางวัน เชฟส่วนตัวของฉันอยู่ที่ไหน สวัสดีคุณหนูแซนดี้ผู้มีเสน่ห์ขอจูบมือนะครับ วันนี้ผมมีอะไรที่วิเศษมาด้วย รอสักครู่ โอ้ดูนี่สิคุณหนูนี่งานของผมเอง เป็นผลงานชิ้นเอกสามชิ้นของผม จานแรกสเต็กสีทองพร้อมดอกไม้สดจากทุ่งนาฝรั่งเศส ไม่ชอบเหรอครับ โอเค งั้นจานที่สอง นี่อยากวางยาฉันหรือยังไงกันเนี่ย นี่มันสยองเกินไปแล้ว แต่ต้องอย่างนี้สิ เอามาให้ฉันเร็วเข้า ตอนนี้เรามาลองผลงานชิ้นเอกของเชฟกัน โอ้งดงามมาก นี่คือรางวัล โอ้ใช่แล้วกลิ่นของเงิน หอมสุดๆเลย เออไปไหนอะครับ แค่นี้เองเหรอ สตรอเบอรี่หนึ่งลูก แล้วที่เหลือล่ะ โอ้ในที่สุดก็กลับมาจากโรงเรียนสักทีได้พักผ่อนแล้ว ตอนนี้จะเป็นเวลาของซีรีส์โปรดของฉัน โอ้แม่จ๋าดูเหมือนว่าฉันจะรอดแล้ว โอ้ไม่นะ เข้ามาแล้ว ไม่อย่ากินฉัน ฉันไม่ยอมถูกกินทั้งเป็นหรอก ช่วยฉันที ใครก็ได้ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไม่ใช่เบ็ตตี้ วิ่งเร็วที่รัก และใครกำลังล่าเธอ โอ้ไม่จริง ฮักกี้วอกกี้ที่ชั่วร้ายและก็น่ากลัวด้วยฉันไม่อยากดูแล้ว โอ้โอ้ฉันทำทีวีใหม่พังอะช่างเถอะคนรับใช้ ถอดทีวีเครื่องเก่าออกนะ โอ้ดีขึ้นเยอะเลย นักแสดงตัวจริงมาแล้ว เร็วเข้าแสดงได้เลยอย่าแตะต้องฉันนะไอ้ปีศาจสีน้ำเงินฉันอยากมีชีวิตอยู่ โอ้ไม่นะอย่า โอ้สนุกจังเลย อืม อย่าจับฉัน อ๋อดีจังเลยได้งีบหลังจากเลิกเรียนเนี่ย โอ้ซีรีส์เปิดมาแล้วต้องรีบเปิด จะเกิดอะไรขึ้นกับเบ็ตตี้ โอ้มีคนตามล่าเธอ เฮ้ย แล้วเสาอากาศเป็นอะไรไปอะ โอ้ทำงานสิไอ้กล่องโง่ อืมเปิดซีรีส์นะ โอ้มันง่ายมาก ลองขยับเสาดูก็ได้อาจจะช่วย แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ โอ้ เอาสัญญาณเริ่มมาแล้ว โอ้ตรงนี้แหละได้เลย ฉันว่าต้องไปอีกหน่อย โอ้ แม่จ๋าฉันตก โอ้ย ตกใส่ลูกแมวไม่นิ่มเท่าไหร่เลย โอ้ทีวีกลับมาใช้อีกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอาล่ะวันนี้ฉันควรใส่ชุดอะไรดีนะ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เรื่องเลยอะไรอยู่ในตู้บ้าง โอ้ยเป็นตู้เก็บรองเท้าที่น่าเบื่อมาก แล้วถ้าอันนี้ในแท็บเล็ตล่ะ โอ้ใช่แล้วฉันต้องการรองเท้าโรลเลอร์ โอ้ว้าววิเศษมาก ตอนนี้เราใส่รองเท้ากันก่อนแล้วก็ไปลองกัน มีรีโมทมาด้วยนะ มาลองกันเลย โอ้ย มันแรงเกินไปอะ เอาล่ะต้องค่อยๆจะได้ไม่ล้ม ฉันไม่อยากล้มอ่ะ หืมไปได้สวยไปโรงเรียนกันเถอะ หืมฉันต้องทำเล็บสักหน่อย อันเก่ามันหลุดออกหมดแล้ว โอ้นั่นใครมาแซคหวังว่าฉันจะดูดีนะสวัสดีไง ยายประหลาด โอ้เขาทักทายฉันด้วย โอ้แม่จ๋าอะไรกันน่ะแซนดี้ สวัสดีแซคสุดหล่อดูสิฉันมีรองเท้าโรลเลอร์ที่ควบคุมได้ด้วย โอ้เจ๋งไปเลยอะ เจ๋งงั้นเหรอ เอาล่ะเราต้องทำอะไรให้แซคประทับใจด้วย แต่ด้วยอะไรล่ะ อ๋อใช่แล้ว สวัสดีเท็ดฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ฉันเจอตั๊กแตนตำข้าวที่หลังโรงเรียนน่ะ เยี่ยม เอาของนั้นมาให้ฉันก่อน โอ้โอ้โอ้เอาไปเลย โอ้ยสุดยอดไปเลย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆออกแล้ว ตอนนี้ฉันทำโรลเลอร์ด้วยรถของเล่น ล้อมันพอดีกับรองเท้าแตะเก่าๆของฉันเลย ตอนนี้ก็โชว์ความเท่ของฉันให้เอ้ย เกือบล้มไปแล้ว เอาล่ะจับตอน ฉันกำลังบินไปหาเธอแซค เออเออเกิดอะไรขึ้น กลับมา ไปไหน เออ ช่างเถอะ ไม่ รับฉันทีแซค โอ๊ยฉันขอโทษ ยายคนจนกระโดดเข้าสู่อ้อมกอดของเขาแล้ว อ๋อปวดหัวจัง เดี๋ยวก่อนนะ แซคกอดฉันอยู่จริงๆเหรอ นั่นสินะเขาเป็นแฟนฉัน